ทุกคนตอนนี้ฝนตกนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็แบบรอติดตามช่อง Hot Volleyball ว่าจะอัปเดตข่าวสารอะไรบ้างนะครับผมแอดมินก็มีข่าวสารมาฝากอีกเช่นเดิม เป็นความน่ารักนะครับ ความ friendly ความ roommate นะครับของกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์และก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีสนามที่ 1 สนามที่ 2 สนามที่ 3 แล้วก็สนามที่ 4 นะครับ ทั้งคู่เป็น roommate กันยาวเลยนะสำหรับคู่นี้กัปตันผู้และก็บุ๋มบิ๋มนะครับ กับบรรยากาศการหยอกล้อกันกระเซ้าเย้าแย่ตามประสาพี่น้อง อุ๊ย ไปดูโมเมนต์นี้กันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
ไผเฮ็ดหยังคะ
รูดม่านแบบ ไหลลงมา
บุ๋มบิ๋มผู้แข็งแกร่งค่ะ ก็ห่มไปเลยสิคะ
ผีผ้าม่านผีหลอก
<laughs>
ผีผ้าม่านผีหลอก